สวัสดีครับ TTB ยินดีให้บริการครับวันนี้มีอะไรให้รับใช้ครับ
พอดีสนใจสินเชื่อรถยนต์นะคะ
สนใจชื่อ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมภัทราวุฒิชนวาสินนะครับ เลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิต5603012375เลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย5604017939นะครับ ไม่ทราบ คุณลูกค้า มีรถยนต์ปลอดภาระ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงตอนนี้ทำงานที่ไหนเอ่ย
เป็นพนักงานประจำอะค่ะ
ตอนนี้รายได้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
19,000 บาทค่ะ
อายุงาน
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีเนาะตอนนี้คุณลูกค้าอายุประมาณเท่าไหร่ขอบัตรประชาชนนิดนึง
อ่า นี่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงครับ โอเคครับปิดได้เลยครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมขออนุญาต อธิบายเรื่องสิทธิ์ของ คุณลูกค้านะครับ <coughs> อ่ะ อันนี้เป็น ตารางสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
นะครับ ผมขออนุญาตแจ้งสิทธิ์เนาะ40สิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง2สิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระ3สิทธิที่จะ ร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรม4สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ ขอแนะนำ ข้อแนะนำในการซื้อประกันภัยผ่านธนาคารนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.ตระหนักถึง ความสำคัญของการซื้อประกันภัยของประชาชนผ่านธนาคารเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการซื้อประกันภัย สำนักงานคปภ.จึงได้ ทำข้อเสนอสำหรับประชาชนเพื่อซื้อประกันผ่านธนาคารดังนี้มีทั้งหมด12ข้อนะครับ1ผู้ซื้อควรเข้าใจ ว่าการซื้อประกันภัยไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคาร2ผู้ซื้อควรขอดูใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยของพนักงานธนาคารตามประเภทของกรมธรรม์ประกันภัย3ผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองตรงกับความต้องการของตนเอง4ผู้ซื้อควรวางแผน และประมาณการรายรับรายจ่ายเพื่อให้สามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยให้ครบตลอดระยะเวลาของสัญญาประกันภัย5ผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆหากไม่เข้าใจ ต้องสอบถามจากผู้ขายให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจซื้อ รวมทั้งควรเก็บเอกสารการเสนอขายของธนาคารไว้ 6 ผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อประกันภัยด้วยความสมัครใจและปฏิเสธได้ หากไม่เป็นไปตามความต้องการของตนเอง ดังนั้นธนาคารไม่อาจใช้การทำประกันภัยเป็นเงื่อนไขต่อรองการให้สินเชื่อหรือธุรกรรมอื่นๆนะครับ 7 ในกรณีที่ต้องกรอกใบคำขอประกันภัย ผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเอง หรือหากไม่ได้กรอกด้วยตนเองผู้ซื้อจำเป็นต้องตรวจสอบความถูกต้อง โดย <coughs> ไม่ให้ข้อความที่เป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงก่อนลงลายมือชื่อในใบคำขอประกันภัย 8 ผู้ซื้อควรตรวจสอบถึงสิทธิ์ และระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัย โดยผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์ยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยได้ภายใน 15 วันนับจากวันที่ได้รับกรมธรรม์ประกันชีวิต และชำระเบี้ย และได้รับเบี้ยประกันภัยคืนหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าตรวจสุขภาพหากมีนะครับ ทั้งนี้หากผู้ซื้อยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิต หลังจากระยะเวลาดังกล่าวผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์เวียนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิต และได้รับมูลค่าเวียนคืนตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิต 9 ผู้ซื้อ ชำระเบี้ยประกันภัย เมื่อผู้ซื้อชำระเบี้ยประกันภัยให้ชำระเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้น และจะต้องได้รับเอกสารการชำระเงินจากธนาคาร เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน 10 ผู้ซื้อควรตรวจสอบถึงช่องทางการติดต่อ หรือช่องทางการร้องเรียนผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัย จากผู้ขาย 11 เมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้ว ผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามการเสนอขายของผู้ขายหรือไม่ หากไม่เป็นไปตามที่เสนอขายสามารถยกเลิกได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย กรณีหากเกิดข้อสงสัยผิดพลาดในกรมธรรม์ประกันภัย ให้ติดต่อผู้ขายหรือบริษัทประกันภัยโดยเร็ว 12 ผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และไม่อาจ ใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภค <coughs> ประชาชนควรศึกษาสิทธิและหน้าที่ของตนเอง รวมถึงความคุ้มครองและ ข้อยกเว้นของกรมธรรม์ประกันภัยให้เข้าใจ อย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อประกันภัย หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนคปภ1186 โอเคครับโอเคอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่อง สินเชื่อรถยนต์กันนะครับ ไม่ทราบลูกค้ามีสำเนาเล่มรถติดตัวมาไหมครับ <coughs> โอเคครับ
เอามาค่ะ
อันนี้เป็น Honda City นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้าแจ้งว่าฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนสินเชื่อรถยนต์มีของธนาคารเรามีอยู่ แบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะก็คือหนึ่งเป็น สินเชื่อเช่าซื้อเป็นสินเชื่อ CYC นะครับ และอีกประเภทหนึ่งเป็นสินเชื่อ CYB CYB ก็คือเป็นเล่มแลกเงินจะคล้ายๆเป็นการ จำนำเล่ม นะคล้ายๆสินเชื่อบ้านนะครับ
อืม
ทีเนี้ยลูกค้า คิดว่าอยากจะผ่อนระยะสั้นหรือระยะยาว
อยากจะผ่อนยาวๆอะค่ะ
อยากจะผ่อนยาวๆ อยากจะผ่อนยาวๆจากฐานเงินเดือนลูกค้านะครับ น่าจะเข้าข่ายกับ สินเชื่อเช่าซื้อเป็น CYC ปกติเพราะว่าถ้าเป็นสินเชื่อเรียกแลกเงินเนี่ยฐานเงินเดือนจะอยู่ที่20,000
อืม
นะครับงั้นผมขออนุญาตตัดออกไปนะครับ
ค่ะ
<coughs> ทีนี้เรามาคำนวณดอกเบี้ยกัน จากรุ่นปีรถรุ่นนี้นะฮะ คำนวณแล้วราคากลางประเมินอยู่ที่ประมาณ 440,000 นะครับ ปีรถเนี่ยอยู่ที่ 2,560 ดอกเบี้ยอยู่ 3.8 เนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ 12 เดือนถึง 60 เดือนเนี่ยค่าดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.8 ตั้งแต่ 72 เดือนถึง 80 เดือนเนี่ย 84 เดือนเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.05 นะครับ ลูกค้าอยากได้เงินเท่าไหร่นะครับ
300,000ค่ะ
300,000 เนาะ ผมหยอดไปแล้วปึ๊บ เดี๋ยวผมขอแจ้งก่อนสักถ้า 60 เดือนเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,367 48 เดือนเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,744 ถ้า 72 เดือนเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 5,542
ค่ะ
ไม่ทราบลูกค้า คิดว่าช่วงไหนจะไหว
เอาแบบที่นานสุดเลยอะค่ะ
นานสุดเลยเหรอ
เอา60 งวดก็ได้ค่ะ
อ่ะ โอเค อ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ เบื้องต้น ผมจะ สอนคำนวณวิธีคำนวณสินเชื่อดอกเบี้ยก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้า ขอสินเชื่อรถยนต์อยู่ที่ 300,000 เนาะ
ค่ะ
ดอกเบี้ย 60 งวดเนี่ยมัน 5 ปี
ค่ะ
ดอกเบี้ย 3.8 เนาะเอาเงินต้น คูณด้วยดอกเบี้ยต่อปี 3.8% อันนี้คือดอกเบี้ยต่อปีนะฮะ 114,000 คูณด้วยจำนวนปีเมื่อกี้ลูกค้าเลือก
อืม
60 งวดเนาะ
ค่ะ
คูณ 60เดี๋ยวนะ300,000 คูณ 3.8% คูณ60 เดือน 5 ปี ดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาจะอยู่ประมาณ 57,000 เนาะบวกด้วยเงินต้น 300,000 60 ผ่อนทั้งหมด 60 งวดหารด้วย 60 อันนี้คือ ค่างวดคร่าวๆแต่มันจะมีแวตถ้าเป็นสินเชื่อเช่าซื้อมันจะมีแวตซ่อนอยู่ 7%
อืม
นะ เมื่อกี้ผม จากระบบเนี่ยมันคำนวณออกมา 6,367 ใช่ไหม
ค่ะ
พอผมคำนวณเองเนี่ย 5,950 คูณ 7% ก็ 7% เนี่ย 416 บวกด้วย 5950 เท่ากันเลย 6,366.5 ก็คือปัดเศษละ
อื ม ค่ะ
เนาะอันนี้คือวิธีการคำนวณ ดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึง ค่าใช้จ่ายว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าต้องจ่ายเนาะก็จะมีค่าภาษีรถยนต์ ค่าเบี้ยประกันพรบ ค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์เนาะ ค่าจด ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าอากรสแตมป์ อยู่ที่ 0.05 นะครับ แล้วก็ กรณีที่ลูกค้า เมื่อกี้ผมแนะนำเรื่องคำนวณดอกเบี้ยปกติไปแล้วเนาะ
ค่ะ
กรณีลูกค้าผ่อนชำระปกติ นะ ค่างวดเมื่อกี้แนะนำแล้วว่า คำนวณยังไงแต่กรณีลูกค้าชำระงวดแรกแล้วงวดที่2เว้นไปไม่ชำระเนี่ยมันจะมี ดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยผิดนัดชำระเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 8.64 เขาจะคิดยังไงเขาจะคิด คำนวณจากค่างวด คูณจำนวนวันที่ค้างหารด้วย365วัน1ปี
ค่ะ
แล้วคูณด้วยเบี้ยปรับ ก็คือ 8.64 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอาตามตัวอย่างเลยเนาะถ้า ค่างวด 9,200 เนาะ แล้วลูกค้าค้างมา30วัน หารด้วย365คูณด้วย 8.64% เนี่ยก็คือในรอบนั้นจะมีเบี้ยปรับเกิดขึ้น66บาทนะครับ
อืม
ทีนี้ขอแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทำตัดบัญชีไว้เนาะ
อืม
จะได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องชำระเลทล่าช้าหรือผิดนัดอะไรเนี่ยนะครับ กรณีลูกค้าผิดนัดชำระเกิน1งวด อาจจะมี เจ้าหน้าที่โทรทวงถามเนาะผิด2งวดผิดนัดชำระ2งวดเนี่ยมันจะมีจดหมายแจ้งไปผิดนัดชำระ3งวดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ ไปหาละนะครับ แล้วก็ กรณีลูกค้าผิดนัดชำระ3งวดเนี่ยลูกค้าอาจถูกบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อแล้วต้องนำส่งรถคืนกับธนาคารอาจมีค่าติดตามทวงถาม <coughs> และอาจถูกดำเนินการฟ้อง ร้องเป็นคดีนะครับกรณีมีการขายทอดตลาดลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขายทอดตลาดนะครับ แล้วก็กรณีลูกค้า ปิดก่อนกำหนด เนาะเกิดได้เงินก้อนมานะครับ ปิดก่อนกำหนดเนี่ย ต้องชำระทั้งก้อนเลยนะธนาคารจะมีส่วนลดในดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระเนี่ยให้ 50%
อืม
นะ โดยคิดแบบลดต้นลดดอกนะครับของเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนด นะครับ งั้นเรามาสรุปเรื่องประกัน รถยนต์ที่ต้องทำกันนะครับนะก็จะมี1ประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับนะครับเป็นความคุ้มครอง
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือ แก่ผู้ขับขี่ผู้โดยสารที่อยู่ ในหรือนอกรถเมื่อประสบภัยจากรถนะครับ <coughs> ประกันภัยภาคสมัครใจ เพื่อความคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคล ภายนอกความเสียหาย สูญหายของตัวรถ จากการประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลการประกันภัยค่ารักษาพยาบาลของผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารในรถนะครับ ประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ย จะทำ กับ ที่ไหนก็ได้นะครับไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำกับTTB นะครับแต่ว่าประกันภัยตัวเนี้ยมีเงื่อนไขว่า ถ้าเป็นจากสถาบันการเงินอื่นเนี่ยต้องเป็นชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็มีทุนไม่ต่ำกว่า 80% ของราคาที่ธนาคารประเมินนะครับแล้วก็ต้องมีระยะเวลาไม่ต่ำกว่า180วันหรือ6เดือน นะครับ <coughs> ประโยชน์ของ การประกันภัยนะครับให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เกิดขึ้นอันเนื่องจากอุบัติเหตุรถหายไฟไหม้และประกันภัยอื่นๆที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับ กรณี ประกันภัยของ TTB เนี่ย คุ้มครองโดยบริษัทประกันภัยธนชาตประกันภัยนะครับ แล้วก็มีประกันอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้เพื่อขอสินเชื่อแต่อาจจะมีประโยชน์กับคุณลูกค้านะครับคือประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับ อันนี้ มันชื่อประกันสมัยคาพลัสนะครับ จะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระกับคนข้างหลังอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ <coughs> แล้วก็ กรณีลูกค้าปิดบัญชีก่อนกำหนดทบทวนอีกทีก็ได้นะครับ จะได้ส่วนลด 50% ของ ดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดนะครับ แล้วก็กรณีนำรถไปใช้ต่างประเทศอันนี้ ห้ามนำรถไปใช้ต่างประเทศนะครับเว้นแต่กรณีพิเศษที่ผู้เช่าซื้อ ยื่นเป็นหนังสือขอให้ธนาคารอนุมัตินะครับผู้เช่าซื้อต้องทำประกันภัยรถยนต์เพิ่มเติมเพื่อความคุ้มครองการใช้รถนอกราชอาณาจักรนะครับเมื่อได้รับอนุญาตแล้วให้ผู้เช่าซื้อ นำชุดเอกสารไปยื่นขอที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อทำเรื่องขอนำรถ ออกไปใช้นอกราชอาณาจักรตามรายละเอียดที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดนะครับ แล้วก็กรณี วิธีการนำรถอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการนำรถที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระค่างวดไปขายต่อที่วิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือหากยังผ่อน ไม่ครบห้ามนำรถไปขายต่อโดยไม่รับอนุญาตเนื่องจากกรรมสิทธิ์ของรถยังเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคาร มิฉะนั้นทั้งผู้เช่าซื้อและผู้รับซื้อจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าถ้าหากต้องการขายต่อให้ติดต่อมายังธนาคารเจ้าของกรรมสิทธิ์ ทางธนาคารจะให้รายละเอียด ในการปิดบัญชีและขั้นตอนในการโอนรถไปยังผู้รับซื้อโดยเงินที่ได้รับจากการขายรถเมื่อหักภาระหนี้ตามสัญญา แล้วเงินที่เหลือจะเป็นของผู้เช่าซื้อต่อไปนะครับ แล้วก็ ข้อควรทราบนะครับ ก็คือ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสอบถามรายละเอียด ติดต่อธนาคารนะครับก็คือช่องทาง www.ttbbank.com นะติดต่อสอบถามหรือร้องเรียน ก็จะมีTTB ธนชาตทุกสาขาหรืออีกช่องทางหนึ่ง call center ก็คือ1428นะครับ <coughs> แล้วก็ สรุปนะครับวันนี้ คุณลูกค้าตกลง อยากขอสินเชื่อ CYC สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับที่วงเงิน 300,000 นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบ คงที่ <coughs> ดอกเบี้ยต่อปีอยู่ที่ 3.8% นะครับผ่อนทั้งหมด60งวด ผ่อนงวดละประมาณ 6,367 บาทนะครับ โอเคตามนี้นะครับตกลงลูกค้า
ค่ะ
สรุปตามนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ งั้นผมขออนุญาตให้ลูกค้าเซ็น เอกสารนะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นผมให้เซลชีต กับ ข้อแนะนำคปภ.ลูกค้าไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
<coughs> สิ่งที่ลูกค้าต้องเซ็นนะฮะ เอาเรื่องนี้ก่อน ที่ต้องเซ็นก็จะมีหนังสือให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล นะครับ ทางการตลาดเพื่อเป็นการยินยอมให้ธนาคารเปิดเผยข้อมูลของลูกค้า ต่อธนาคารและบริษัทในกลุ่มสามารถนำข้อมูลลูกค้าไปใช้ ในวัตถุประสงค์ทางการตลาดเช่นประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์บริการสิทธิประโยชน์โปรโมชั่นและข้อเสนอพิเศษต่างๆให้กับลูกค้าโดยลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิลงนามยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หนังสือให้ความยินยอมบริหารข้อมูลส่วนบุคคล PDPA อันนี้เป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี 2562 ซึ่งธนาคารมีการปกป้องข้อมูลตามมาตรฐานเพื่อขอความยินยอมลูกค้าในการใช้เก็บรวบรวมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนำไปวิเคราะห์เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการหรือสิทธิประโยชน์ที่ตรงใจกับลูกค้าโดยลูกค้ามีสิทธิ์ ลงนามยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับ ต่อไป อันนี้เป็น หนังสือให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล NCB นะครับ ลูกค้าลงนามเพื่อแสดงความยินยอมให้บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลเครดิตของลูกค้าต่อธนาคารเพื่อธนาคารจะได้มีสิทธิทราบ ข้อมูลเครดิตของลูกค้าเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการวิเคราะห์สินเชื่อการออกสินเชื่อตามคำขอของลูกค้านะครับ ส่วนอันสุดท้าย อันนี้เป็นหนังสือให้ความยินยอมจัดทำแบบจำลองด้านเครดิตนะครับเอกสารฉบับนี้ลูกค้าลงนามเพื่อธนาคารสามารถนำข้อมูลเครดิตของลูกค้ามาใช้ประกอบการจัดทำแบบจำลองด้านเครดิตเพื่อมาใช้ในการวิเคราะห์สินเชื่อ การออกสินเชื่อให้กับลูกค้านะครับ หลังจากลูกค้าลงนามแล้วขอ อันนี้เป็น checklist
ค่ะ
ที่ผมอธิบายนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์นะครับ
อืม
โอเคครับเรียบร้อยนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากนามบัตรไว้นะครับ แล้วหลังจากนี้ ผมจะรายงานความคืบหน้านะครับว่ามันมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ ก็ภายในอาทิตย์นี้น่าจะรู้ผลนะครับลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่ครับ
เออไม่มีค่ะ
โอเคขอบคุณที่ไว้วางใจให้ GCB ให้คำปรึกษาข้อมูลนะครับ
ค่ะ